เพชร27 บาททุกคน400เพชร เท่าไหร่54อ่ะ โอเคโอเคใช่ไหมโอเคใช่ไหม
Oh no, not this place again.
พี่ลองไทม์พูดวันนี้ยากเห็นหน้าพี่อะ
หลัง
ไม่อยากเห็นหน้าผมเหรอวันนี้ไม่ได้ซื้อมาม่าเลยอ่ะ
ลอง ดู
ไม่ได้ซื้อมาม่ามาเลยเดี๋ยววันไหนซื้อมาม่ามาเดี๋ยว live กินมาม่าให้ดูนะ เดี๋ยว live กินมาม่าให้ดู
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ฐานนี้ไม่ค่อยถนัดเลยไปวงฟ้ากันทุกคนไปวงฟ้าไปวงฟ้ากันทุกคน
เฮ้ย
วงฟ้ากันไหม
อืม
โอ้มีตี้หนึ่งว่ะ
ดูที่ส่งมาที่ เอ็มส่งให้
โอ้ยมี2ตัวว่ะ3ตัว
พี่ลองไทม์พูดไหนบอกจะคือมาม่าไง
กำลังใกล้เข้ามา
เดี๋ยวบอก ก็วันก่อนไม่ได้ซื้อมาม่าแต่ว่าก็ live แล้วนะวันก่อนไม่ได้ซื้อมาม่าแต่ก็ live ให้แล้วนะ
อืม
พี่ลองไทม์พูดบอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ
เออ
ใช่
ใครพาผมโดด
ตอนนั้นไปตอนนั้น live แล้วนะ
พี่ลองไทม์พูดพี่บอก
ใครพาผมโดดเนี่ย
ใช่ผม live แล้วตอนนั้นอะ ตอนนั้นผม live ไปแล้วนะ ผม live ไป3รอบแล้วนะ
ใครพาผมโดดเนี่ยเฮีย
ไม่รู้นะ
ผมเพิ่งไป ไปกินน้ำมา เกียวคิริไปคนแรกเลยเฮีย
โอกิริไปเร็วพี่โอกิริไปเร็วตรงนี้โคตรโคตรเยอะเลยอ่ะ
เฮียผมขอตังค์200หน่อย
700เนาะเอานะ
ว้าวเพื่อน
พี่ลองไทม์พูดเจอกัน 20 นาฬิกานะครับ
ได้เลยพี่ลองทำเจอกันครับ
ว้าวไม่ตายว้าวฟีไฟ
กระตุกอะไรอ่ะโอ้โหแบบ
เขาทำก็ดีเลยเฮียฟีไฟอ่ะ
ตุกอ่ะ ยิงไม่ตายเลย บ้าจริง
ฟีไฟคุณภาพดีมากเลยเฮียแบบ ที่ผมสุ่มทีไรอะได้เกียร์ได้เกียร์เฮีย ที่ไหนนี่
พี่ลองไทม์พูดหรือจะ 18:020 รอ
18ไม่น่าทันพี่ถ้า1 ทุ่มน่าจะทันอยู่
Double kill.
18ไม่น่าทันนะ
แรดนะครับเดี๋ยวไปชุบ มาแล้ว
พี่ลองไทม์พูดทานั้น 19 นาฬิกาได้ไหมครับ
โอ้โอ้
ได้ครับสื่อการในการทันครับ
โอ้เยี่ยม
Triple kill.
มึงบอทน้อง
Airdrop ป้องกัน
น้องมึงไม่ใช่บอทนะนี่บอทเฮียมึงตั้งวะเพื่อน สุดยอดไปเลยบอทเกมฟีไฟตั้งไอวอลเป็นเฮีย
เฮ้ยกระตุกอะไรอ่ะ
เฮียเกมฟีไฟเออบอทตั้งไอวอลเป็น
Quadra kill.
สวยสวยเพื่อน
ขอบคุณนะ
สวยสวย โอ้โห ของอย่างเยอะ
หมวกก็ไม่มี
โอ้เฮียมีตังค์ตั้งเยอะบอกไม่มีอ่ะเฮียผมรู้นะว่าเฮียมี1,300อ่ะ
ใครบอกไม่มีผมบอกมี700ไปกิ้งผมเพิ่งเก็บได้มาให้เพิ่มเป็น1,300
ก็เฮียบอกว่าไม่มีตังค์
ขอไอซ์วอลหน่อย
ฮะผมบอกตอนไหนผมบอกผมมี700เมื่อกี้อ่ะตรง
ขอไอซ์วอลหน่อย
ตอนผมอยู่ตรงนู้นผมบอกให้มาเอา700อ่ะมาเอา
พี่ลองไทม์พูดยากให้พี่ live เป็นรูปภาพได้ไหม
ได้ครับผม เจอหนึ่ง วาดรูปใช่ไหม ไหนวะไม่อยู่ไหนวะ
อือหือ อือหือ โอ้เออ คุณภาพดีให้ดูคุณใจ
Team Wipeout.
สวย
ไหนวะมันยิงตรงไหนวะ
พี่ลองทามพูดยาก live ถ่ายภาพครับ
โอเคโดนละ
พี่ลองทามพูดมีไหม
อืมเกม
Unstoppable.
โอ้โอ้
Wipeout.
อ่ะ
พี่ลองทามพูดเดียวมา
โอเคครับพี่ลองทำ
Team Wipeout.
พี่ลองทามพูดมาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่ลองทำ
Killing spree. Killing spree.
พี่ลองทามพูดยาก live ถ่ายภาพครับ
ได้เลยครับพี่ลองทำเดี๋ยวเราจะภาพครับ
Killing spree.
พี่ลองทามพูดมีไหม
มีครับ
ขอของหน่อย
ที่ใครปล่อยโดนมา อุ้ยใครวางไอ้วออ่ะ พี่วางไอ้วอทำไมอ่ะ มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
Killing spree.
โอ้ย ไหนวะมันยิงอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห พี่ปาไม่โดน
มันตายแล้วเหรอ ต้องตอบแปลกเลย มันตายแล้วเหรอ
โอ้ย
มันตายไปแล้วเหรอตรงนั้นอ่ะ
นัดจะหมด เดี๋ยว
ได้เลยครับพี่ลองทำเดี๋ยวเจอกันตอน1 ทุ่มนะ1 ทุ่ม2 ทุ่มนะ เดี๋ยวเจอกัน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
จะ6 โมงแล้วนะตอนนี้
กำลังยึด airdrop ป้องกัน กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
จำด้วยผมไม่ได้
พี่ลองทำพูดโอเคเจอกัน
เดี๋ยว
19 นาฬิกานะครับบายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับพี่อุตุลีบ๊ายบาย
เออ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ครับ
เนี่ยตรงไอ้ของผมเนี่ย
ของอยู่นี่
หน้าผมเนี่ยเฮียหนึ่งตัว
ยิงไงไม่ยิงไง
พกมันอะไรจ๊ะ
ยิงเลยยิงเลย ผมกำลังไป
โอ้โหโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งรอดมาได้ไงวะ
Team Wipeout.
ตายแล้ว อยู่ตรงไหนอีกอะ
มันอยู่บนภูเขากับผมเนี่ย
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วพันยาสิผมยิงให้อยู่เดี๋ยวผมจ่อไอ้วอลให้พี่อีกตัวมันเลยนะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ผมจ่อไอ้วอลให้ เจ็บแล้วพี่มันเจ็บแล้วเอาเลย โคตรเจ็บอะบอกเลยนัดเดียวแตกอะ บอกแล้วนัดเดียวแตก สวัสดีครับพี่ว่าเล่นเด็กเซนว่าเล่นเด็กเซนเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
น่าจะ ตีนะ มันจะตีเอ็มนะ
เหลือสองตัวดูบนฟ้าเลยครับผมโดดมาบนฟ้าแล้วตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวนั้นมันโดดกลับมา
อยู่บนฟ้าตัวหนึ่ง
พี่ลองทำพูดไปดูคน live วาดรูปก่อนนะครับ
ครับผมพี่ลองทำ อยู่บนฟ้าดูบนฟ้ามันอยู่บนฟ้าตัวหนึ่ง บนฟ้าบนฟ้าไหนวะ
อืม
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้อยู่นอกวงนุ
โอ้โห
แต่ว่า อีกตัวหนึ่งอยู่ในวงนี้แหละ อีกตัวหนึ่งอยู่แถวนี้แหละตัวนั้นอยู่นอกวงอ่ะเพราะว่ามันชุบมาตัวหนึ่งอ่ะ
น่าจะตายนะตรงนั้นอ่ะ ไม่น่ารอดหรอกเนี่ย อยู่นอกวงอ่ะ
ใช่ไม่รอดหรอก แต่ตัวในวงอาจจะรอดอ่ะ
แล้วผมปรับปรุงก่อน
ตายไปแล้วหนึ่งเหลือตัวเดียวตัวนั้นแหละยิงเลย
ผมรู้แล้ว
สวัสดีครับพี่เวียสวัสดีครับ